เรียบร้อยหลังจากเช็ดด้วย oil เนี่ย oil อะไรก็ได้ ใส เอี่ยมสะอาดเหมือนได้ของใหม่ ดูสิ จากเมื่อกี้นะ
นี่
นี่ โอ้ รู้งี้ <laughs> รู้งี้ใช้เช็ดตั้งนานแล้ว
โอ้โห
ได้ของใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ถาด
ใจเย็นเด้อเดี๋ยวมึงบ่ได้เฮ็ดอหย่างเลย
แหม เราก็หาวิธีทำความสะอาดตั้งนานหาไม่ได้ ขัดก็แล้ว แปรงสีฟันใส่ยาสีฟันขัดก็แล้ว ไม่ ไม่ได้ไม่ออก แต่อันนี้คือน้ำมันออยล์ ออก เอี่ยม เหมือนใหม่เลยอะ ใครมี ใครมีนาฬิกา G-Shock หรือสายเรซินแบบนี้ไปจัดได้เลยนะ ใหม่เอี่ยม เหมือนได้ของใหม่